ก้าวไกลกับเพื่อไทยดูเหมือนทะเลาะกันหลายๆเรื่องนะมันละครมันดราม่า สุดท้ายสองพรรคนี้แหละ จะจูบปากจับมือกันตั้งรัฐบาล หลังยุคสวหมดอำนาจตั้งนายก จริงไหม
คือคือถ้าถ้าถ้าถามความจริงในสภาตอนนี้มันมันไม่มีอะไรไปไปอย่างนั้นนะครับไม่ไม่ใช่ครับถามว่าเรามีอุดมการณ์ที่คล้ายๆกันไหมในเรื่องของการแอนตี้
ขนาดนั้น เลย ไม่มี
การรัฐประหารนั้นแน่นอน
ตรงกัน
นะครับตรงกัน หลายๆเรื่องเรามีความคิดแนวคิดที่ตรงกันหลายๆนโยบายเราก็ตรงกัน
อืม
แต่มันมันคือการเมืองครับ มันมันจะเห็นตรงกันหมดไม่ได้หรอกครับ
ใช่ใช่
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราก็เห็นไม่ไม่ตรงกันอย่างอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ก่อนจะปิดสมัยประชุมเรื่องของการเอา ยติทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้ามา
อืม
พอเราคว่ำเนี่ยกลายเป็นวาทกรรมบอกว่าเอาอีกแล้ว เพื่อไทยไม่เอาเรื่องแต่มันคือต้องเน้นให้ชัดว่าเราไม่ เราแก้ทั้งฉบับ แต่ต้องไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสอง
ใช่
ซึ่งตอนที่เราเป็นฝ่ายค้านด้วยกันกับก้าวไกลเมื่อสมัย ที่แล้ว เราก็เสนอยตินี้แล้วก้าวไกลก็ไม่ร่วมลงชื่อกับเรา
อืม
ทั้งๆที่เป็นฝ่ายค้านด้วยกัน
ครับ
เพราะว่าเรามีคำว่า ไม่ต้องไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสอง นะครับใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ เราต้องป้องกันไว้ทุกอย่าง
สรุปโอกาสได้จับมือกันในอนาคตก็อาจจะเป็นไปได้
หลังเลือกตั้งงวดหน้า
ก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้ครับ
แต่สมัยนี้
สมัยนี้ไม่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 ใช่แบบกลางคันพอพอสิบเดือนแต่มีเนี่ยอีกอีกไม่กี่เดือน
ไม่ สมัยนี้เอาว่าปิดประตูตาย
นะ
ไม่
ไม่มีแล้วครับไม่มีแบบปรับคอรอมอแล้วเอาก้าวไกลมาร่วมอีกไม่ใช่แน่นอนครับไม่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 ใช่
ไม่ ไม่มีทาง เอาว่าเทอมนี้ไม่มีสมัยนี้นะ
ครับไม่มีครับไม่มี
สมัยหน้าก็ดูกันอีกทีนะ
ถูกต้องฮะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับพี่น้องประชาชนหมด อยู่กับพี่น้องประชาชนหมดสุดท้ายได้สุด
อืม
อ่าพอถึงเวลาระฆังดังทุกคนก็ต่างคนต่างหาเสียง
แต่เราก็รู้จักก้าวไกลมากยิ่งขึ้นแล้วใช่ไหมวันนี้
แน่นอนครับ
เหรอ
แน่นอนแล้วก็ พรรคเราทั้งพรรค ก็ต้องกระตือรือร้นตัวเองขึ้นมา
เลือกตั้งอบจหกแปดเนี่ยลงสู้กับเขาไหมเขาส่งในนามพรรคนะเราส่งไหม
ก็ต้องก็ต้องดูเป็นจังหวัดครับเป็นจังหวัดต้องดูเป็นจังหวัด
ส่งในนามพรรคไหม
ก็ต้องมีฮะต้องมีแน่นอนต้องมีแน่นอน
ต้องมี ต้องมีแน่นอนนะ
ครับอย่างอย่างอย่างอ่าสมัยที่ผ่านมาก็มีร้อยเอ็ดเนาะที่เราส่ง
อ๋อ
อ่า หลายหลายหลายจังหวัดฮะที่ที่เราเราส่งไปในนามพรรค
ครับ เอาสุดท้ายสักหนึ่งนาทีคุณสรวงศ์มีอะไรที่จะบอกกล่าวท่านผู้ชม เป็นพิเศษไหมครับ
คือคือก็ฝากพี่สำราญกับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่า การทำงานในในการเมืองเนี่ยนะครับ เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่าย นิติบัญญัติก็คือพวกผมสสนะครับในเรื่องของพรรคการเมืองเนี่ย ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่มาด้วยนามสกุลมาด้วยพ่อด้วยอะไรต่างๆเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับส่วนในเรื่องของการบริหารประเทศก็ให้เวลากับรัฐบาลในการบริหารประเทศ ทุกสิ่งทุกอย่างครับมันมีอุปสรรคเสมอ แต่เราจะแก้ไขอุปสรรคนั้นอย่างไรอันนั้นก็คือขึ้นอยู่กับรัฐบาลในการที่จะ ส่งนโยบายต่างๆที่พูดไปให้กับพี่น้องประชาชน ไปถึงพี่น้องประชาชนให้เร็วและทั่วถึงที่สุดครับ